สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน พบกันอีกครั้งนะคะกับวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วนะคะ สำหรับในครั้งนี้นักเรียนจะได้เรียนในเรื่องการเปรียบเทียบจำนวน การเปรียบเทียบจำนวนจะแบ่งออกเป็นสองกรณี กรณีแรก การเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนที่จะมีจำนวนหลักไม่เท่ากัน จากรูปนะคะเป็นร้านขายของเล่น ร้านกขายของเล่นได้เงิน เก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาท ร้านขอขายของเล่นได้เงิน หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยเก้าสิบห้า บาท นักเรียนคิดว่าร้านขายของเล่นร้านใดขายของเล่นได้เงินมากกว่ากันคะ เรามาเปรียบเทียบกันเลยค่ะ เปรียบเทียบ เก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม กับ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยเก้าสิบห้า เก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม เป็นจำนวนสี่หลัก หลักที่อยู่ซ้ายสุดคือหลักพัน เก้าในหลักพันมีค่า เก้าพัน หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยเก้าสิบห้า เป็นจำนวนห้าหลัก หลักที่อยู่ซ้ายสุดคือหลักหมื่น หนึ่งในหลักหมื่นมีค่า หนึ่งหมื่น จะได้ว่า เก้าพัน น้อยกว่า หนึ่งหมื่น ดังนั้น เก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม น้อยกว่า หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยเก้าสิบห้า หรือ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยเก้าสิบห้า มากกว่า เก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม สรุปได้ว่า ร้านกขายของเล่นได้เงินน้อยกว่าร้านขอ หรือร้านขอขายของเล่นได้เงินมากกว่าร้านกนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาลองเปรียบเทียบจำนวน หนึ่งแสน กับ เก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม ดูนะคะ หนึ่งแสน เป็นจำนวนหกหลัก หลักที่อยู่ซ้ายสุดคือหลักแสน หนึ่งในหลักแสนมีค่า หนึ่งแสน เก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม เป็นจำนวนห้าหลัก หลักที่อยู่ซ้ายสุดคือหลักหมื่น เก้าในหลักหมื่นมีค่า เก้าหมื่น จะได้ว่า หนึ่งแสน มากกว่า เก้าหมื่น ดังนั้น หนึ่งแสน มากกว่า เก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม หรือ เก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม น้อยกว่า หนึ่งแสน นั่นเองค่ะ จากสองตัวอย่างที่ผ่านไปเมื่อกี้นะคะ เราสรุปได้ว่าจำนวนสองจำนวนที่มีจำนวนหลักไม่เท่ากัน จำนวนที่มีจำนวนหลักมากกว่า จะมีค่ามากกว่าจำนวนที่มีจำนวนหลักน้อยกว่า หรือจำนวนที่มีจำนวนหลักน้อยกว่า จะมีค่าน้อยกว่าจำนวนที่มีจำนวนหลักมากกว่านั่นเองค่ะ ลองมาทำกิจกรรมดูนะคะ จงเปรียบเทียบจำนวนต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับ หนึ่งหมื่นห้าพัน แปดพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นจำนวนสี่หลัก ส่วน หนึ่งหมื่นห้าพัน เป็นจำนวนห้าหลักใช่ไหมคะ จากข้อสรุปเมื่อกี้เราก็จะได้ว่า แปดพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนหลักน้อยกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ดังนั้น แปดพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด น้อยกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ข้อที่สอง ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ กับ เจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เราจะเห็นว่า ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เป็นจำนวนห้าหลัก ส่วน เจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เป็นจำนวนสี่หลัก จะได้ว่า ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ มีจำนวนหลักมากกว่า เจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ดังนั้น ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ มากกว่า เจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบสอง นั่นเองค่ะ ข้อที่สาม หนึ่งแสน กับ เจ็ดหมื่นสามพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด หนึ่งแสน เป็นจำนวนหกหลัก เจ็ดหมื่นสามพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นจำนวนห้าหลัก จะได้ว่า หนึ่งแสน มีจำนวนหลักมากกว่า เจ็ดหมื่นสามพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ ดังนั้น หนึ่งแสน จึงมากกว่า เจ็ดหมื่นสามพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ค่ะ ต่อไปเป็นการเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนที่มีจำนวนหลักเท่ากันนะคะ เด็กๆดูสิคะว่าใครมีรายได้ต่อเดือนมากกว่ากัน สมชายมีรายได้ต่อเดือน สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสิบ บาท สมศรีมีรายได้ต่อเดือน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบ บาท เรามาเปรียบเทียบ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสิบ กับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบ กันนะคะ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสิบ เป็นจำนวนห้าหลัก หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบ ก็เป็นจำนวนห้าหลักเช่นเดียวกันค่ะ เราจึงมาพิจารณาเลขโดดในหลักหมื่นของสองจำนวนนี้นะคะ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสิบ ในหลักหมื่นเป็นเลขสอง สองในหลักหมื่นมีค่าเป็นสองหมื่น จำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบ ในหลักหมื่นเป็นเลขหนึ่ง หนึ่งในหลักหมื่นมีค่าเป็นหนึ่งหมื่น เรานำ สองหมื่น มาเปรียบเทียบกับ หนึ่งหมื่น จะได้ว่า สองหมื่น มากกว่า หนึ่งหมื่น ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่า สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสิบ มากกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบ ค่ะ ต่อไปค่ะ โทรทัศน์ยี่ห้อใดราคาถูกกว่ากัน โทรทัศน์ยี่ห้อ เอ ราคา สองหมื่นสามพันหกร้อยสิบ บาท โทรทัศน์ยี่ห้อ บี ราคา สองหมื่นสามพันแปดร้อย บาท เรามาเปรียบเทียบสองจำนวนนี้นะคะ สองหมื่นสามพันหกร้อยสิบ เป็นจำนวนห้าหลัก สองหมื่นสามพันแปดร้อย ก็เป็นจำนวนห้าหลักเช่นเดียวกัน เราจึงพิจารณาตัวเลขในหลักหมื่นนะคะ สองในหลักหมื่นมีค่าเป็น สองหมื่น เท่ากันทั้งสองจำนวน และพิจารณาเลขในหลักพัน เป็นเลขสาม สามในหลักพันมีค่าเป็น สามพัน เท่ากัน ดังนั้นเราจึงพิจารณาเลขโดดในหลักร้อยของทั้งสองจำนวนนี้ค่ะ สองหมื่นสามพันหกร้อยสิบ เลขหกในหลักร้อยมีค่าเป็นหกร้อย สองหมื่นสามพันแปดร้อย เลขแปดอยู่ในหลักร้อยมีค่าแปดร้อย จะได้ว่าหกร้อยน้อยกว่าแปดร้อย ดังนั้นสรุปได้ว่าจำนวน สองหมื่นสามพันหกร้อยสิบ น้อยกว่า สองหมื่นสามพันแปดร้อย นั่นเองค่ะ จากสองตัวอย่างที่ผ่านมานะคะ ทำให้เราได้ข้อสรุปว่าจำนวนสองจำนวนที่มีจำนวนหลักเท่ากัน ถ้าเลขโดดในหลักที่อยู่ซ้ายมือสุดมีค่าเท่ากัน ให้พิจารณาค่าของเลขโดดในหลักถัดไปทางขวามือทีละหลัก ค่าของเลขโดดของจำนวนใดมากกว่า จำนวนนั้นจะมีค่ามากกว่าค่ะ กิจกรรมต่อไปนะคะ จงเปรียบเทียบจำนวนต่อไปนี้ ข้อแรก แปดพันเก้าร้อยสี่สิบหก กับ สี่พันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด พิจารณาเลขโดดในหลักพันของทั้งสองจำนวนนะคะ แปดพันเก้าร้อยสี่สิบหก ในหลักพันเป็นเลขแปด เลขแปดมีค่า แปดพัน จำนวน สี่พันเก้าร้อย สี่พันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด สี่ในหลักพันมีค่า สี่พัน จะได้ว่า แปดพัน มากกว่า สี่พัน ดังนั้นจึงสรุปได้ว่า แปดพันเก้าร้อยสี่สิบหก มากกว่า สี่พันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด ข้อที่สอง ห้าหมื่นสี่พันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด กับ ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า พิจารณาเลขโดดในหลักพันนะคะ เพราะว่าในหลักหมื่นเป็นเลขห้าเหมือนกัน เราจึงไปพิจารณาเลขโดดในหลักพันค่ะ จำนวน ห้าหมื่นสี่พันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด ในหลักพันเป็นเลขสี่ สี่มีค่า สี่พัน จำนวน ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ในหลักพันเป็นเลขหก หกในหลักพันมีค่า หกพัน จะได้ว่า สี่พัน น้อยกว่า หกพัน ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่า ห้าหมื่นสี่พันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด น้อยกว่า ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ ข้อที่สาม เก้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่ กับ เก้าหมื่นหนึ่งพันหกสิบสาม พิจารณาเลขโดดในหลักร้อยนะคะ เนื่องจากในหลักหมื่นและหลักพันของทั้งสองจำนวนนี้เป็นเลขโดดที่เหมือนกัน จำนวน เก้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่ ในหลักร้อยคือเลขสอง สองในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ สองร้อย จำนวน เก้าหมื่นหนึ่งพันหกสิบสาม ในหลักร้อยเป็นเลขศูนย์ ศูนย์ในหลักร้อยมีค่าเป็นศูนย์ นำสองร้อยกับศูนย์มาเปรียบเทียบกัน จะได้ว่า สองร้อย มากกว่าศูนย์ ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่า เก้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่ มากกว่า เก้าหมื่นหนึ่งพันหกสิบสาม นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ กิจกรรมเติมเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่ถูก และกากบาทหน้าข้อความที่ผิดนะคะ เรามาช่วยกันทำนะคะนักเรียน ข้อที่หนึ่ง สามหมื่นสี่พันสองร้อยเก้าสิบห้า น้อยกว่า ห้าหมื่นสองพันหกสิบเอ็ด ข้อนี้จะเห็นว่าจำนวนทั้งสองจำนวนมีหลักเท่ากันคือ ห้า หลัก ดังนั้นเราจึงมาพิจารณาที่เลขโดดในหลักหมื่นก่อนนะคะ เลขโดดในหลักหมื่นเป็นเลขสามกับเลขห้า สามน้อยกว่าห้า ถูกต้อง ฉะนั้นข้อนี้คำตอบจึงถูกต้องนั่นเองค่ะ ข้อสอง เก้าพันหกร้อยแปด มากกว่า หกพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ข้อนี้ก็เหมือนกันนะคะ มีจำนวนหลักสี่หลักเหมือนกัน จำนวนทางซ้ายมือในหลักพันคือเลขเก้า จำนวนในทางขวามือหลักพันคือเลขหก เก้ามากกว่าหกอยู่แล้ว ดังนั้น เก้าพันหกร้อยแปด จึงมากกว่า หกพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ฉะนั้นข้อนี้จึงควรเติมเครื่องหมายถูกนั่นเองค่ะ ข้อที่สาม สี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบสอง มากกว่า สี่หมื่นเจ็ดพันเก ก้าร้อยยี่สิบห้า ข้อนี้ก็มีจำนวนหลักเท่ากัน ในหลักหมื่นและหลักพันเป็นเลขสี่กับเลขเจ็ดเหมือนกัน เราจึงพิจารณาที่หลักร้อยของทั้งสองข้าง ด้านซ้ายมือหลักร้อยเป็นเลขหก ด้านขวามือหลักร้อยเป็นเลขเก้า หก อยู่ในหลักร้อยมีค่าเป็นหกร้อย เก้า อยู่ในหลักร้อยมีค่าเป็นเก้าร้อย หกร้อย ต้องน้อยกว่าเก้าร้อย แต่ข้อนี้บอกว่ามากกว่า ฉะนั้นข้อนี้จึงควรเติมเครื่องหมายกากบาทนะคะ ผ่านมาสามข้อแล้วมีใครตอบถูกทุกข้อบ้างไหมคะ ต่อไปข้อที่สี่ เจ็ดหมื่นสองพันสามร้อย น้อยกว่าหนึ่งแสน ข้อนี้เป็นตัวหนังสือมาให้ ถ้านักเรียนยังไม่ค่อยมั่นใจให้เปลี่ยนเป็นตัวเลขก่อนนะคะ เจ็ดหมื่นสองพันสามร้อย จำนวนที่เป็นหลักหมื่นจะมีทั้งหมด ห้าหลัก ส่วนจำนวนหนึ่งแสนมีหกหลัก จำนวนที่มีหลักน้อยกว่า ย่อมมีค่าน้อยกว่าใช่ไหมคะ ฉะนั้นข้อนี้จึงควรเติมเครื่องหมายถูกนั่นเองค่ะ ข้อสุดท้ายข้อที่ห้า สี่หมื่นบวกหกพันบวกสองร้อยบวกห้า มากกว่าสี่หมื่นบวกแปดพันบวกเจ็ดสิบ ข้อนี้เขียนในรูปกระจายมาให้นักเรียน เราลองเปลี่ยนเป็นจำนวนก่อนไหมคะ สี่หมื่นหกพันสองร้อยห้า กับ สี่หมื่นแปดพันเจ็ดสิบ จำนวนในหลักหมื่นมีค่าเท่ากัน ฉะนั้นเราจะไปพิจารณาจำนวนในหลักพัน หกพัน กับ แปดพัน หกพัน มีค่าน้อยกว่า แปดพัน แต่ในข้อนี้บอกว่ามากกว่าใช่ไหมคะ ฉะนั้นข้อนี้ควรเติมเครื่องหมายกากบาทนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน พอจะเข้าใจการเปรียบเทียบจำนวนบ้างหรือยังคะ ถ้านักเรียนเข้าใจแล้ว อย่าลืมทำใบงานที่คุณครูฝากไว้ให้นะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ